ใส่ก็ได้ ก็เพิ่มโอกาสการเกิดครับ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้อยมีต้นยางอยู่แล้วนะ ข้อยเลยว่าสิ มันก็มีต้นหญ้าคาต้นตับเสือขึ้น เพราะว่าเฮาปล่อยเลยอะนะ เดี๋ยวข้อยจะว่าจะปลูกยูคา ข้อยตั๋วอีพ่อนะ นั่นล่ะ ข้อยว่าสิเอาไปเครื่องตัดหญ้าตัดออกรอบบริเวณมันออก
เอาไปใส่ก็ได้ครับ
แบบนี้
แต่ว่าก็โอกาสเกิดมันก็น้อยกว่า ที่จริงก็บ่อยากแนะนำให้ไปใส่ แต่ว่าใส่มันก็เพิ่มโอกาสเกิดนั่นแหละ แต่บางคนเขาก็ว่าไปแบบเห็นฮากมันก็เฮ็ดให้ฮากมันแตก เพื่อให้มันเป็นแผล แล้วก็เอาเชื้อใส่ตรงนั้น แต่ว่าผมบ่ทันเฮ็ดแบบนั้น
อันนั้นคือวิธีทางลัดครับผม แล้วแต่คนล่ะเนาะ
เขาว่า ลองเบิ่ง มันก็เป็นเทคนิคที่ลองผิดลองถูกแหละครับ ที่ผมเฮ็ดได้ก็คือลองผิดลองถูกนี่แหละมา แล้วก็มาเว้าสู่ฟังว่าเคยเฮ็ดจั่งซี้
เจ้าเฮ็ดมาหลายปีแล้วบ่เนี่ย เฮ็ดนี่
เฮาก็เฮ็ดหว่างแต่กี้เนี่ยปลูกถิ่มไว้ซื่อๆครับ อันนี้ปลูกมัน ก่อนนั้นเอาใส่หั่นมาปลูก แล้วก็นี่ปีที่ 5 แต่พี่สาวเป็นคนปลูก ผมเอาเชื้อไปใส่ต้นนั้นเนาะ ต้นปีที่ 5
ไอ้ต้นยางเจ้าอายุนั่นจักปี
5 ปี
5 ปีแล้ว ครับ เจ้าใส่ตั้งแต่เริ่มแรกบ่
ใส่แต่เป็นต้นกล้า
อ๋อ
บางอันมันบานโดนมันก็สิ สีมันก็สิเปลี่ยนไปแล้ว หรือถ้าบานโดนนะครับ มันก็สิเหี่ยว
ซึ่งเริ่มเหี่ยว เฮาก็เอาบ่ได้แล้วเนาะ คันมันบาน เพราะมันหล่นออกมาเบิดแล้วแม่นบ่
มันก็ได้ครับ แต่ว่าประสิทธิภาพมันก็น้อยลง เพราะสปอร์มันหล่นไปหลาย
เพราะว่ามัน เจ้าจะเห็นแล้วมันบานคือจ่องคือคันยูแล้วเราจะเอาไปเฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้
ไปเก็บแล้วครับ
บ่ หมายถึงถ้าเฮาจะเอาไปหยังก็เฮ็ดเชื้อต่อ เฮาต้องเฮ็ดจั่งใด
ก็เก็บไปเฮ็ดเชื้อ หรือถ้าเฮามีจั่งซี้ บางทีผมเก็บผมก็ฝังเลยก็ได้ ดอกสดฝัง ดอกบานเนี่ยเฮาก็ฝังดินไว้เลย เพื่อกันพวกแมลงมาคาบหนี จะฝังไว้ใต้ฮ่มมันเลย ส่วนหนึ่ง ถ้าเฮาสิเอาไปเฮ็ดเชื้อ
อ๋อ เจ้าคือว่า ข้อยละเข้าใจว่าเจ้าเอาไอ้หยังก็เขาเอิ้นสปอร์ สเปอร์ สปอร์
สปอร์
เออ สปอร์ไปโห้ยๆ บ่แม่น บ่แม่นแนวนั้น
บ่ครับ
เพราะฝังเบิด เมื่อกี้จะว่ามันบานเนาะ บานแล้วมันก็จะร่วงจะโรยออกมา ขูออกมาเนาะ
ครับ
ข้อยละนึกว่าเจ้าจะเอาไปเคี่ยๆๆๆ ใส่
มันแนมบ่เห็นเลยครับ สปอร์มันน้อยแฮง แนมบ่เห็น แต่ว่าหล่นใส่หญ้ามันจั่งเห็น หญ้าเขียวๆ
อ๋อ มันสีมันตัดกัน
แม่น แต่ว่าจั่งซี้เฮาแนมบ่เห็น
ถ้าเป็นแบบนี้คือว่าเจ้าก็ฝังเบิดดอกเลย
แม่น บางส่วนก็ฝัง ถ้าเอาไปขยายเชื้อก็ไปใส่ เฮ็ดคือน้ำหมักนะครับ
เอาไปใส่น้ำบ่
ใส่น้ำ ใส่กากน้ำตาล
อันนั้นคือขยายเชื้อมัน
แม่น ฮากไม้มันก็สิซ่อยหาอาหาร ซ่อยหาอาหารให้ต้นไม้ แล้วก็ไปปล่อยสาร ปล่อยพวก ปลดปล่อยพวกแร่ธาตุต่างๆ ที่มัน บางทีมันต้นไม้เอาไปกินบ่ได้ ซ่อยหาอาหารให้ต้นไม้วงยางก็สิส่งแป้ง เอ้ย ส่งน้ำตาลกลับมาให้เชื้อรากิน มันก็เลยอาศัยอยู่นำกันครับ <coughs> ไม้วงยางก็ประมาณ 60 ชนิด พู้นจักอิหยังแหน่ล่ะ แต่อันตามที่เฮาฮู้ก็แถวบ้านเฮาก็มีประมาณนี้
อ๋อ
ต้นสาด ต้น
เพราะว่าจิก ฮากมันมาฮอดนี่เนาะ มันเลยมาได้นี่
แม่นครับ คือต้นนั้นพู้นลงไปเก็บอยู่พู้น อยู่อันหม่องไม้หักพู้นครับ
อ๋อ
ไม้อื่นมันบ่อยู่ อยู่แต่ไม้วงยาง บ่แม่นยางนาอย่างเดียวนะ ไม้วงยางทุกชนิด แต่แถวเฮามันแถว คือถ้าเฮาปลูก เฮาต้องไม้พื้นถิ่นไปปลูก อยู่แถวบ้านเฮาอิหยังเกิดดี ต้นสาดบ่หลาย แสดงว่าเป็นโคกจั่งซี้นะครับ หรือว่าเป็นที่ลุ่มแน่ก็ยางนาจั่งซี้นะครับ
อ๋อ ถ้าพ่ออยู่นาข่อยต้นหนึ่ง ข่อยไปขอพันธุ์ไม้มาจากดงฟ้าฮวน สงสัยต้นนี้มันจะติดมาเขาว่า เพราะว่าไฮ่นา คันไฮ่นาข่อยมันโล้นเลย แล้วหลังจากนั้นก็สิประมาณที่จะว่าล่ะ 4-5 ปีไปก็จำบ่ได้ เพราะ เอ้า มัน
มีหยังคือสิว่าไปนำฮาก
โอ้ย ก็ไปนำฮาก ไปนำฮาก ไปกับฮากกกยาง
เจ้านี่ นี่
เชื้อราอีหยังก่อคะ
ไมคอไรซา
ไมคอไรซา
นี่เจ้า
เชื้อราไมคอไรซา
เชื้อราไมคอไรซา
อ๋อ นี่ก็แม่น
บอกเพิ่นมานำมัน
มันมานำฮากอีหลีว่ะ
เพิ่นมานำฮาก
เกิดนำฮาก
อันนี้กำลังเป็น
อันนี้เห็นเด่นชัดเลยว่าเป็นคำตอบได้เลยว่ามันมานำฮาก เพราะดินมันพังลง
ผมเฮ็ดคลิปแรกผมนั่งอยู่หั่นล่ะ คนเถียงผม
ว่า
เรื่องนี้ค่ะ
ผมบอกว่า
ว่ามานำฮากยาง
เพราะว่าจริงๆ มันบ่แม่นเกิดนำใบมันหล่นทับ เพราะว่ามันอยู่นำฮาก เพราะว่าผมก็ศึกษาข้อมูลมา หาข้อมูลเพิ่ม
แต่คนส่วนมากจะคิดว่าจะเกิดจากการทับถมนำเนาะ
แม่น จะเกิดจากใบมัน แต่ใบน่ะอาจจะมีส่วน เพราะว่าเฮ็ดให้มันดินมันดีขึ้น นั่นบ่ครับ มันก็ไปหาฮาก มันก็ไปหากินอาหารหั่นหลาย
แต่ว่าจริงๆ แล้วเชื้อราไมคอไรซาน่ะมันสิเกาะไปกับฮาก
ครับ มันจะพึ่งพาอาศัยกันกับต้นไม้ มันซอยหาอาหารให้ต้นไม้ ต้นไม้ก็สิส่งน้ำตาลมาเลี้ยงมัน
เป็นภาวะพึ่งพิง
ครับ อาศัยกัน ผู้หนึ่งก็ซอยหาอาหาร ผู้หนึ่งก็เอาอาหารมาเลี้ยงมัน
เดินสิพี่อ้าย มันร้อน
มันเฮ็ดให้ต้นไม้ใหญ่เร็ว
อุ้ย เบิ่งเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวเห็นแล้ว
เพิ่นเอามาฝังใส่
มาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาพิสูจน์อีกเหง้าหนึ่ง เพิ่นว่า
ว้ายตาย
เห็ดนี่มันสิมานำฮาก
อาปืด
เดี๋ยว ถอย ถอย
อาปืด
มันบ่แม่นดอก
ป๊าด พี่น้องขา เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
มันคือจะเอาปูนปลาสเตอร์มาเฮ็ด
โอ้ย
มันเป็นของจริงไหมน่ะครูวิไล
ของจริงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
หมายเหมือนกันนะ มันเป็นของจริงอยู่บ่ครูวิไล
โอ้ย
เอ้า มันคือดอก
มันคือดอกใหญ่คักแท้เหรอ
แบบนี้บ่ หรือก็เป็นปกติ
บ่เคยเห็นดอกใหญ่ปานนี้เด้อค่ะ
อันนี้เห็นไข่มันใหญ่กว่า ใหญ่กว่ากำปั้นไข่มัน
เอาปื
ไข่มันน่ะ
ด เบิ่งเด้อพี่น้อง
ใหญ่กว่าไข่ห่าน ใหญ่ จุ่ม ใหญ่กว่ากำปั้นผม
ใหญ่กว่าไข่ห่าน
แม่น ดอกใหญ่กว่าหมู่
ปาดที่โถ
โอ้ย ซ้ำหน้ายายสิริเลย
ใหญ่กว่า แต่ว่ามันสิออกเป็นทรงไข่นะ เป็นทรงกลม
ทรงรีเนาะ
ครับ
ห้าดอกนี่หม้อหนึ่งเด้